สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี อี พี นี้เราก็มาตามกันต่อนะครับกับเลขเด่น สิบ หน่วยล่างนะครับ สองตัวมา หนึ่ง ตัวแน่นอนนะครับ งวดที่ผ่านมาเราให้ไว้อยู่ที่ หนึ่ง กับ ศูนย์ นะครับ หนึ่ง กับ ศูนย์ หนึ่ง ก็มาที่หลักหน่วยล่างจริงนะครับ ศูนย์ ก็ยังไปเข้าที่หลัก สิบ บน อันนี้เป็นสูตรล่างนะครับ เน้นล่างนะครับ ให้ สอง ตัวมา หนึ่ง ตัวแน่นอนนะครับผม ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ให้ไว้อยู่ที่ สอง หนึ่ง นะครับ สอง หนึ่ง แม่สูตรผมก็ลงให้แล้วนะครับ ใครอยาก รู้ที่มาที่ไปของ สอง หนึ่ง สอง ตัวนี้นะครับ ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผมลงให้นะครับผม เพื่อนๆก็จะรู้ที่มาที่ไปของสูตรนี้นะครับว่าบวกลบคูณหารแล้วได้ สอง หนึ่ง วิธีคิดคำนวณทำกันแบบไหนก็ ไปย้อนดูคลิปเก่าๆกันดูได้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ลงให้นะครับผม สำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำสูตรหวยด้วยนะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม